สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการพัฒนาการควบคุมตัวละครสำหรับเกมต่อสู้ โดยใช้ทฤษฎีสถิติเบเซียนนะครับ เกมที่นำมาใช้ชื่อเกมว่า Fighting Ice ลักษณะของเกมเป็นแนวการต่อสู้ ซึ่งคล้ายกับ Street Fighter นะครับ ตัวละครที่ใช้ในการพัฒนาคือเซน การแข่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 รอบ รอบละ 60 วินาที ผู้ชนะคือผู้ที่มีคะแนนรวมจากการแข่งทั้งหมด 3 รอบมากที่สุดนะครับ ทฤษฎีสถิติเบเซียน เป็นทฤษฎีที่ใช้ความน่าจะเป็นมาคำนวณหรือทำนายผล โดยการทำนายผลนั้นจะใช้ข้อมูล Training Data หรือก็คือข้อมูลที่ได้มีการเก็บมาจากการต่อสู้รอบอื่นๆ เพื่อมาเปรียบเทียบกับการต่อสู้ปัจจุบัน เพื่อให้บอทได้ทำการเรียนรู้และนำกลับมาโจมตี หรือป้องกันการโจมตีของผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม แนวทางในการพัฒนา AI bot นะครับ ในรอบที่ 1 บอทจะใช้rule base ในการต่อสู้ เพื่อทำการเก็บข้อมูลการโจมตีของผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม แล้วนำมา training บอทเพื่อไปใช้ในการต่อสู้รอบที่ 2 ส่วนในรอบที่ 2 นั้นบอทจะใช้ท่าการโจมตีจากการ train พร้อมกับเก็บข้อมูลการโจมตีของผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม แล้วนำไป train บอท อันนี้คือตัวอย่างการเขียนโค้ดเพื่อนำเข้าไฟล์ AI Web นะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 ส่วน ได้แก่ 1 ส่วน Data คือส่วนที่มีข้อมูลในการเก็บค่าการต่อสู้จากรอบอื่นๆ เพื่อนำมาใช้ในการคำนวณเปรียบเทียบกับรอบปัจจุบัน ส่วนที่ 2 นั้นคือส่วน Test คือส่วนที่มีแค่ attribute header เพื่อทำการเก็บข้อมูลในการต่อสู้รอบปัจจุบันครับ ตัวอย่างการเขียนโค้ด add instance นะครับ หรือว่าการเก็บข้อมูลต่างๆในเกม จะทำการเก็บข้อมูลทั้งหมด 13 ค่า เพื่อให้ตรงกับข้อมูล attribute header ที่เราสร้างนะครับ ตัวอย่างการเขียนโค้ดในการแสดงข้อมูลการโจมตีของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ตัวอย่าง output จากการคำนวณนะครับ ด้านบน actual นะครับ คือท่าการโจมตีของคู่ต่อสู้ในปัจจุบันครับ ส่วน predicted นะครับ ก็คือท่าการโจมตีที่คู่ต่อสู้ใช้มากที่สุดนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็คือการคำนวณโดยใช้ทฤษฎี Naive Bayesian ปัญหาที่พบเจอนะครับ อันแรกเลยคือ null pointer exception ก็คือหาค่าไม่เจอหรือเก็บค่าเข้าไปแล้วเป็น null นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ อย่างแรกเลยก็คือทำการดัก catch exception ของตัวโปรแกรมนะครับ เนื่องจากในระบบมีการใช้ try catch หลายจุดนะครับ และไม่สามารถทำ debug ได้ เพราะเนื่องจากต้องทำเป็นไฟล์ .jar เพื่อนำไฟล์นี้ไปรันในโปรแกรม Fighting Ice นะครับ จึงทำให้มีการแก้ไขได้ยาก ถ้าเกิดว่าไม่รู้จุดจริงๆ Array Index Out of Bound Exception นะครับ เป็นปัญหาที่ 2 ที่เจอ ก็คือค่าที่เก็บเข้าไปนั้น มันนอกเหนือจาก attribute header ที่มีอยู่ วิธีการแก้ปัญหานะครับ คือการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมของ attribute ต่างๆ นะครับ ให้ตรงกับข้อมูลที่มีอยู่ใน attribute header ที่อยู่ในไฟล์ test ส่วนอันสุดท้ายนะครับ คือการเก็บข้อมูลถ้าการโจมตีน้อยเกินไปทำให้ค่าในการคำนวณมีความผิดพลาดสูง วิธีการแก้ปัญหานะครับ คือนำบอทไปทำการต่อสู้เพื่อทำการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมครับ ข้อดีและข้อเสียของบอทที่มาจากทฤษฎีนี้นะครับ ข้อดีเลยคือ 1. บอทสามารถหนีจากการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้จากการถูกต้อนติดมุม 2. บอทสามารถโจมตีสวนกลับกลางอากาศได้ดีกว่าเดิม ข้อเสียนะครับ 1. เมื่อเจอท่าโจมตีที่ไม่เคยเก็บข้อมูลมาก่อนเลยทำให้บอทโจมตีกลับหรือป้องกันได้ไม่ดีเท่าที่ควร 2. ในการแข่งขันมีจำนวนทีมเข้ามาเพิ่มมากกว่าตอนแข่งขันมิดเทอมทำให้รูปแบบโจมตีมีหลากหลายรูปแบบทำให้เราบางครั้งไม่สามารถคาดคะเนท่าการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ